สว่างไปวะเนี่ยโอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมุงวิงบอยริวกินะครับ โอเค ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าวันนี้วันที่ผมถ่ายเนี่ยนะตอนนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคมปี 2018 ก็คืออยากจะบอกว่าเป็นวันที่สิ้นปีใช่ไหมคือสิ้นปีที่ผ่านมาในชีวิตผมคือผมทำอะไรกับแบบไร้สาระมากปล่อยผ่านมากแบบ <coughs> นั่งดูหนังดูการ์ตูนเล่นเกมปีนี้ผมมีโอกาสตอนแรกผมกับแพรก็คิดกันไว้ว่าอาจจะแบบไป rooftop สักที่หนึ่งนี่ขึ้น insert สำหรับคนไม่รู้นะเราก็ไปเช็คราคากันเว้ยใช่แม่งแพงสัสแพงมากคือมันแพงเกินไปว่ะคุณมันประมาณแบบ 5,000 6,000 หรือ 4,000 แล้วแต่เกรดระดับ ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าตอนแรกเราก็ถอดใจกันแล้วปัจจัยหนึ่งที่ว่าเราอยากไป rooftop เพราะว่าอยากเห็นพลุจากทั่วเมืองพลุจากทั่วเมืองก็กินอาหารไปด้วยเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยไป rooftop เว้ยมันแพงอ่ะบางคนอาจจะแบบไป rooftop เพื่อแบบกินน้ำสักแก้วแต่อันนี้คือผมอยากได้กินอาหารประจวบเหมาะเว้ยทุกคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่าด้านหลังผมย้ายหอมาใหม่ครับผม ถือก็ได้ อาจจะยังรกๆไปหน่อยเพราะว่ายังจัดอะไรได้ไม่เข้าที่เท่าที่ควรนะครับผมมันมีระเบียงดีๆซึ่งผมอยู่ชั้น7ซึ่งชั้น7เนี่ยก็สูงใช้ได้น่าจะพอเห็นพลุได้บ้างนี่เว้ยพาไปดูนี่เห็นไหมมันเป็นตรงราวตากผ้าเดี๋ยวผมก็เอาราวตากผ้าออกได้ใช่ไหมมันก็พอเห็นวิวใช่ไหมก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะผมก็เลยบอกแพรว่าเฮ้ยเราเจอที่ rooftop ดีๆราคาถูกแล้วก็บอกแพรเราเจอ rooftop ดีๆราคาแค่ 1,500 ก็คือกูโกประเด็นคือผมอ่ะจะทำ rooftop แบบ homemade ก็คือทำเองที่ห้องเมื่อวานเนี่ยก็ได้ทำการเตรียมการมาเรียบร้อยแล้วแบบซื้อนู่นซื้อนี่เยอะแยะมากมายนะเราจะมาดูกันก่อนเลย เริ่มจากเราได้ทำการสั่งซื้อโต๊ะเจ้าตัวนี้ไปนะครับผมก็ถ้ามันกางขึ้นมามันก็แบบยาวอยู่ยาวเหี้ยเลยอะ แล้วค่อยเอาไปวางไว้ตรงระเบียงณเวลานั้นไอ้เหี้ยกล่องผ้ากูด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าปูโต๊ะนะครับผมเราก็ได้เลือกลายนี้มาเพราะว่าณตอนที่ซื้อลายนี้มันดูดีสุดแล้วก็จะมีตัวเก้าอี้แถมมาด้วยกับโต๊ะนะครับผมอันนี้คือส่วนหนึ่งแล้วนะที่ว่าเราซื้อมาโต๊ะแม่งก็แบบ 2,000 แล้วอะต่อมาครับผมนี่ยากันยุงเอาไว้เผื่อยุงกัดอันนี้เนี่ยผม proudly present เลยผมไปซื้อมาที่มินิโซป่ะวะน่าจะใช่มินิโซแหละ Luxury Series เป็นกลิ่น Blackberry แกะออกมาเป๊ะ มันคือเทียนครับผมแล้วก็ผมลงทุนซื้อแก้วไวน์เว้ยนี่ได้บรรยากาศหรูๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมก็จะมาสั่งอาหารด้วยก็เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ย rooftop ฉบับ homemade ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ 3,000 บาทประมาณนั้นก็คือก็เก็บตังค์จากแพรมา 1,500 แล้วเดี๋ยวผมออกเอง 1,500 เราก็จะได้ 3,000 rooftop homemade โดยที่เราไม่ต้องเสีย 6,000 เลยเว้ยถามว่าทำไมเราถึงต้องเสียเงินขนาดนี้ถูกไหมมันแบบเป็นก้อนที่ใหญ่ระดับหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจสำหรับคนอื่นสำหรับผมเนี่ยมันคือก้อนที่ใหญ่ระดับหนึ่งเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ว่าค่อนข้างขี้งกทำไมเราถึงยอมเสียเงินจำนวนนี้เพราะว่าผมรู้สึกปีหนึ่งเนี่ยกว่ามันจะแบบมีวันแบบเนี้ยวันหนึ่งใช่ไหมมันเป็นวันที่เขาดาวคน ทั้งประเทศเขาดาวนับเวลากันแล้วก็มีจุดพลุมันเป็นอะไรที่แบบว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวก็ตอนนี้แพรก็ยังไม่รู้แผนการซึ่งผมก็จะหาจังหวะซึ่งไม่รู้จะหาได้ไหมว่าในวันนี้หาจังหวะแบบแอบตั้งโต๊ะจัดทุกอย่างเตรียมทุกอย่างปุ๊บแพรมาถึงปุ๊บเซอร์ไพรส์ ก็อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูกันก็อาจจะดูน่าเบื่อหรือว่าไม่น่าสนใจสำหรับใครก็ตามนะครับผมก็พูดเยอะแล้วเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยอาหารใน rooftop ฉบับ homemade เนี่ยเราจะสั่งมา3คอร์สคือไปดูมามันจะมีเป็นแบบคอร์สใช่ไหมพวก rooftop อ่ะจะมีพวกคอร์สผมก็จะเป็น3คอร์สอาหารเนี่ยเราจะคัดเลือกมาพิเศษจากอาจจะเป็นจากใน Grab หรือว่าจากในวงในพวกอาหารที่มันดูดีๆหน่อยที่มันแบบมีชื่อหน่อยอ่ะซึ่ง เมนูแรกเนี่ยเราจะเอาเป็นพวกอาหารทานเล่นเมนูที่2จะเป็นอาหารจานหลัก ร้องอะไรอาหารจานหลักและทีเนี้ยอันที่3ก็จะเป็นพวก dessert แบบขนมหวานตกท้ายระหว่างนั้นก็จะมีโค้กเสิร์ฟบนแก้วไวน์เพราะผมแพ้แอลกอฮอล์ ก็นั่นแหละอ่ะรวมๆประมาณนี้แล้วก็ส่วนเรื่องของอาหารอะไรเงี้ยเราก็ค่อยไปดูหน้างานเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ด้วยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะนั่นแหละรอไปดูกันแล้วกันนะว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับผมก็เราจะไปเที่ยวกันก่อนอาจจะไปดูหนังหรือไปกินข้าวอะไรกันก่อนแล้วตกดึกเราจะมาเริ่มแผนการนี้กันโดยที่แพรยังไม่รู้นะครับผมก็ผมไม่รู้ว่าจะยังไงจะเนียนแค่ไหนอะไรยังไงแต่ก็ หวังว่าทุกคนจะรับชมกันนะครับผมโอเคแพรรู้ไหมว่ามันเป็นการแกล้ง
ว่า ใช่เหรอ
<laughs> แพรโดนแกล้ง
<laughs> อยู่
คือตอนแรกอ่ะเราโอ้ยเหี้ยเสียงดังคือตอนแรกอ่ะเราบอกแพรเว้ยว่าจะไปกิน
เออ
รูฟท็อป
เออ
ใช่ไหมแพรก็สาดโอน
ใช่
1,500 แล้วดูนู่นตัดภาพไปนู่นได้อะไรมา
โคตรแย่
เฮ้ยแย่จริงเหรอ
ดู
อาหารน่าจะดี
รูฟท็อป rooftop อะไร ไหน rooftop 1,500
มียากันยุง มียากันยุง
คืนนี้แบบช็อกอะ
มีพัดลม
แบบว่าบอกว่าจริงดิ จริงดิเฮ้ย
จริง
เออแล้วควรจะดีใจหรือเสียใจวะ
ชอบปะ
ก็ตลกดีอะ
แต่ชอบปะล่ะ
ก็ชอบนะ
จริงเหรอ
อืม
จะชอบยิ่งกว่าอีก
ทำไมอะ
Come here.
เฮ้ย
Are you ready?
<laughs>
Come here a bit closer.
โอเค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  I'm here I'm here I'm here.
A bit closer. Okay. Do you know what is behind this fucking
It's a fairy light, I can tell.
What the fuck? How you know it?
I'm smart because I don't see fairy light on your bed. <gasps>
It's all for you. รู้ว่าเราอะซื้อโต๊ะมาใหม่ด้วยนะเว้ย
Oh my god.
ทุกอย่างใหม่หมดเลย แกดูแก้วไว้ แล้วรู้ไหมทิชชู่เราขโมยยาโยอิมา
อะไรของแก โอ้ย
เอาไฟแช็กมาเร็วๆ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะได้จุดโอ้โห
ยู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 
ให้ไวเลยให้ไวเลย
ไปซื้อมาตอนไหนอะทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
ซื้ออะไรหมายถึงอะไรอ่ะ
โต๊ะอาหาร blah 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 คือแบบ อะไรอะท้องเสียอะไรอะเมื่อกี้นี่สรุปเมื่อกี้ท้องเสียจริงปะหรือแกล้งโอ้ย
จริง แกรู้ไหมมันคือกลิ่นแบล็คเบอร์รี่เว้ย
เฮ้ย
คือหมดเนี่ย จริงๆมันหมดไหมมันยังไม่หมดซะทีเดียวเว้ย
อ่าฮะ
คือหมดเนี่ยเรา ซื้อเมื่อวานเว้ยเราตามหาทั่วห้างเลยที่เราใช้เวลาทั้งวัน
โอ้โห
โคตรเหนื่อยเลย
โคตรแบบโอ้
นี่เราคัดสรรมาอย่างดีแต่ละอย่างนะเว้ย
ภาพปูโตนี้จากไหน
ผ้าปูโต๊ะก็ซื้อจากรู้สึก ร้านวัด
Shopee เอาไม่ใช่ร้านไหน
แถวนั้นแล้วก็อันนี้มินิโซ
จริงเหรอ Oh my god
แกดูอย่างรู้เดี๋ยวต้องให้ดูด้านหน้าเห็นปะ
Luxury Series ด้วยอ่ะ
เมนูของร้านอาหารเรานะครับเราจะทำการเสิร์ฟเป็นคอร์ส3คอร์สนะครับผมโดยเริ่มแรกจะเป็นอาหารทานเล่นเรียกน้ำย่อยก็คือ
อ่า
breadstick แล้วก็น้ำจิ้มของจากเดอะพิซซ่า ฮัท ซึ่งเขาก็ไม่ได้จ่าย แล้วก็มีซีซ่าสลัดที่แพรชอบ
อ่าฮะ อือหือ
ซึ่งเราก็สืบมาได้จากน้องสาวของแพร
อือหือ <laughs> ร้ายอ่ะเดี๋ยวร้ายมากเลยอ่ะ
Of course
โอ๊ย
Do you like it?
หน้าชาเลยตอนนี้อ่ะ
จริงเหรอ
อืมไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> ต้องแบบมีโชว์หน้าเห็นไหมนี่ได้เลยไม่ใช่เพราะ
ต้องโชว์หน้าเลย
makeup นะแต่ว่าแต่แกคือจะบ่นอย่างหนึ่งคือโดนหลอกเว้ยคือตอนแรกก็ไม่ได้แต่งหน้าแล้วคิดว่าเอ้ยไปข้างนอกก็ต้องแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยต้องแต่งหน้าก็ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งในการแต่งหน้านะคะปรากฏว่า ก็กินเนื้อเนี้ย ดีกว่า rooftop อีกอะจริง
จริงเหรอ
มัน
คือเรากลัวแกจะไม่ชอบแบบไม่คุ้มกับ1,500ที่เรารีดไถแกเว้ย
คือแกว่าคือมูลค่ามันไม่เท่าไหร่เว้ยเท่ากับที่แกแบบ ทำอะคือแกว่าคือมูลค่ามันไม่เท่าไหร่เว้ยเท่ากับที่แกแบบ ทำ
เมนูที่2ครับผมเป็น main course นะอันนี้จะเป็นสเต็กของ Eat MR นะครับผมซึ่งเขาก็ไม่ได้จ่ายเช่นกัน อันสุดท้ายนะครับเมนูสุดท้ายเป็น dessert ของเราเป็นคอร์สสุดท้ายก็คือจะเป็นทางด้านของเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ toast ของ After You ซึ่งเขาก็ไม่ได้จ่ายซึ่งก็ได้มีภาพ footage ขึ้นระหว่างขึ้นเลยปุ๊บระหว่างพูด ก็ซึ่ง ขั้นตอนการทำก็ค่อนข้างยาก ซึ่งมันต้องจัดเรียงให้มันสวยงามแต่ก็สิ่งที่มันเจ๋งคือมันให้ไดไอซ์มาด้วยเว้ยมันมีอะไรให้เล่น เห็นปะ
สาม
3 2
สอง หนึ่ง
1
Happy New Year นั่นไง
ไม่ขึ้น เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว มีแบตจะหมดวันนี้ด้วยแบตกล้องจะหมดวันนี้ด้วย
Happy New Year
โอ้ เห็นอีกไหมไม่เห็นแล้วอุ้ยนู่นนู่นนู่น
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
โอ้
นี่โอเคเห็นเยอะอยู่
ไอ้กล้องใหม่ไม่เห็น โอ
ไม่เป็น้ไรไม่เราให้
โคตรเจ๋งอะ กล้องไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ภาพบางอย่างเราเก็บไว้ในความทรงจำก็พอ
โอ้ my
อุ้ยตรงนู้นอลังมาก
โหอลังมากนี่ที่ไหน ฮะ
What the fuck
โห my god โอ้ my god
โอ้ เราต้องขึ้นอินเสิร์ตแทน โห
มือถือก็ถ่ายไม่ติดอ่ะเธอ
มันก็ไกลอยู่อะแต่ตาเห็นอะ
โอเคอ่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนสำหรับในปีนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องแพร ที่นะ
ที่อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นของขวัญให้เราในปีนี้
เกินไป เฮ้ยที่
ก็เป็นปีที่ดีมากๆเลยที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายทั้งขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดก็หวังว่า ปีหน้าจะเป็นปีนี้สิจะปีที่กำลังจะถึงนี้ก็คือปีนี้บอกว่าเป็นปีที่ดีนะครับผมสำหรับทุกๆคนแล้วก็สำหรับตัวเรา ก็ต้องโอ้โห enjoy กับผู้กันแป๊บหนึ่ง โอ
ที่
้
เอออยู่ที่จริงเรามีอะไรให้อยู่ด้วยแหละ
ฮะ
เรามีอะไรให้อยู่ด้วย
อะไร
เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมาเอานะเดี๋ยวจะดูพลุก่อนดีไหม
จริงจัง แบตจะหมดพอดีด้วยนะ อ่ะแบตจะหมดแล้วเร็วเร็ว
โอเค โอเคก็คือเป็นของ DIY เล็กๆน้อยๆที่เราทำเอง
โอ้ my god มันคืออะไร
วาดมือมันก็คือการ์ดที่เราวาดมืออ่ะให้
เฮ้ย โคตรเจ๋งอ่ะ สวยอ่ะ ด้านในมีอีกใบ
นี่ ใช่เราทำอย่างนี้เป็นดูให้มันดูมีความ รอนี่เรามีเขียนข้อความข้างในให้อยู่ด้วย
เฮ้ย มีข้อความด้วยอ่ะ
ใช่ไหมนิดๆหน่อยๆทำไม่ทันแต่ว่าหนีบไว้เพื่อความ
ขอบคุณมาก
โอ้ยเย้
เย้
Happy New Year
เผา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำกับมือหน่อย
ก็เป็นปีที่ดีมากนะครับผมในปีนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูจนจบนะครับผมก็ บ๊ายบายเราก็ต้องขอตัวลาดูพลุแล้ว นะเพราะบางอย่างเรายึดติดแค่กับบนกล้องไม่ได้เราก็ต้อง นะใช้ตาดู มันไม่มีอะไร ดีเท่าตาดูแล้วแหละเขาบอกว่าเลนส์ที่ดีที่สุดในโลกทั้งหมดทั้งมวลก็คือตาของเรานั่นเอง
โหหล่อเลยอ่ะ
อ๋อแน่นอน
<laughs> อ่ะ
ไบร
Is out there if you look hard enough, enough, enough. You'll always be my day one.
เอาไปตกใจ
ใช่มันจะเอ๊ะ เอา
โอ้ยใครบอกไม่ร้อนวะมันก็ร้อนอยู่นะ
เฮียเฮียเฮีย ใช่เหรอ
แกหันถ่ายดิโอ้โห
ไม่ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
โอ้แต่กลัว
แล้วมือ ระวังดู
นี่ จุดให้วันปีใหม่
โอ้ยสวยมุมนี้สวยสวย
It's white outside, and the night is Everyone's lighting candles in their homes. Yes.